สาวอีสานเล็กพริกขี้หนูพกเพลงสื่ออารมณ์ผสมความนิ่งและเป็นธรรมชาติมาสยบแชมป์สิบสามสมัยให้จงได้มาเอาใจช่วยสาวอีสานกันครับในบทเพลงผู้หนีช้ำ
ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงนี้เรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสองครองรักสุขสันต์ร่มเย็นเราผู้แพ้แก่รักเหลือเด่นขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟเทียบชานชลาบางซื่อ หัวอกเราเรือเหมือนคนสัตว์เส เร่ร่อนเรื่อยไป ป่านนี้เขานั้นคงเข้าเรือนหอสมใจ แต่ตัวเรามายืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี ลืมแล้วละนะ ความช้ำที่บ้านนาไร เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ใครหนอใครที่จะปราณี สาวนาคนซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนผัน น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจาบันเจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
งานใหญ่ละครับแชมป์ผู้ท้าชิงเหมือนมาดนิ่งๆแต่เอาเข้าจริงอารมณ์มาเต็มเหมือนกันนะครับสั่นสะเทือนบัลลังก์อยู่ไม่น้อยนะครับวางแผนรับมือดีๆนะครับแชมป์
ลืมแล้วละนะ ความช้ำที่บ้านนาไร เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ใครหนอใครที่จะปราณี สาวนาคนซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนผัน น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้ เหมือนเป็นความฝัน ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจาบันเจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
ผู้นี้แชมป์ครับจากผู้ท้าชิงในแมตช์หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ อันพิไลพร
เอ
ว้าว
๊
เอาพลังมาจากไหนแล้วตัวแค่นี้นะ
ก็บอกแล้วไงว่าเล็กพริกขี้หนู
โอ้ย
นี่ทำได้ดีทีเดียวแต่ว่าต้องมาฟังทัศนะจากคณะกรรมการนะคะ
ครับ
น้องอันก็ ต้องบอกว่าเป็น คู่ต่อสู้ที่มาแรงจริงๆ กับแมตช์นี้นะคะ แสนสี่ เหมาะสมมากๆจริงๆค่ะพูดถึงวิธีการร้องนะคะวันนี้หนูมีเนื้อเสียงที่ดีมีพลังเยอะค่ะแล้วก็มีความชัดเจนพิเศษสุดคือลูกคอชอบมากๆเลยท่อนนี้เพราะมากหนูน้ำตาไหลรินอะเป็นหยดสุดท้ายอะรอบแรก เพราะมาก
น้ำตา ไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้ เหมือนเป็นความฝัน
โดนมากๆท่อนนี้ชอบจริงๆถ้าจะให้ตินะพี่พยายามหาข้อจะติหนูมีช่วงแรกเท่านั้นเองลูก นี่เรื่องยุ่งๆจะมีกระดะนิดนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้มากแต่ถามว่าร้องดีไหม พี่บอกเลยค่ะว่าแชมป์ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอุปาทคืออะไรอย่างเงี้ย
ปาดเหงื่อเลยอะ
กุ้ง กุ้งใจเย็นๆค่ะคือกำลังจะบอกว่าเขามีพลังเสียงที่ดี และมีธรรมชาติในเนื้อเสียงด้วยวันนี้หนักค่ะแชมป์หนักค่ะ
ต้องบอกว่า เป็นงานหนัก หนัก double หนักซุปเปอร์หนักเล็กพริกขี้หนูจริงๆ นะครับพูดน้อยต่อยหนักด้วยแต่ฉะฉานชัดเจน แล้วก็มีลูกพิสดารด้วย ลูกพิเศษลูกพรสวรรค์นะครับ ช่วงขึ้นเท่านั้นที่ที่ยังไม่สละสลวยเท่าไหร่ นะครับผมแต่ก็ สามารถทำให้เราสะดุดได้ด้วยลูกเอื้อนที่พิเศษเมื่อกี้ที่ไม่อยากพบเห็นเนี่ย แล้วน้องม้วนขึ้นไปช้อนม้วนขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เป็นลูกพิเศษ
ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น
คนเป็นน่ะถึงจะเล่นตรงนี้ได้ไปตวัดตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ย รักที่ผ่านไปรักที่ผ่านไปอย่างเงี้ยมันก็ชากอารมณ์เราได้ลองตรงนี้ซะหน่อยเถอะตรงความฝันเนี่ยอยากจะฟังสดๆสักนิดนึง
น้ำตา ไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน
เนี่ยลูกเนี้ย ลูกเนี้ย นี่แหละเขาเรียกลูกพรสวรรค์ ต้องบอกว่า ทั้งการเก็บรายละเอียดนะครับทั้งน้ำเสียงที่สื่อสารออกมานั้นมันพอดีมีนิดเดียวเท่านั้นครับมีนิดเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับตรงเนี้ยเข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่เนี่ย ใครเนาะใครเนี่ยตรงตรงหนอมันแข็งไป แข็งเหมือนเหมือนจะกระตุกเหมือนจะสะดุดเท่านั้นเองนอกนั้นสมบูรณ์มากครับ
ภาพรวมการร้องครูให้คะแนนเรื่องพลังเสียงแล้วก็แก้วเสียงเลยอันดับแรก นะฮะ ซึ่งก็เคยบอกนะครับว่าบุคลิกแบบนี้คือบุคลิกของซูเปอร์สตาร์พูดประมาณหนึ่งแต่เวลาร้องไม่รู้พลังมาจากไหน แล้วก็พอเลือกเพลงนี้ แน่นอนมันต้องถูกท้าทายเพลงนี้จะมีความง่ายในเรื่องทำนอง แต่ยากที่ลูกเล่นยากก็คือว่าถ้าใครไม่เป็นลูกคออีสานขนานแท้นี่เหมือนจะทำ น่าจะไม่ได้หรือถ้าได้ก็ไม่ได้กลิ่นอาย ทีนี้ภาพรวมการร้องปรากฏว่าจุดที่มองว่ายาก อันทำได้หมด แต่มีบางจุดที่ พอหรือไม่พอเท่านั้น ในแง่ของการออกคำออกเสียงคำนะฮะก้อนแรกท่อนแรกครูให้ผ่าน แต่ขึ้นต้นมามีมีความกังวลก็ยังไม่เพราะเท่าไหร่แต่พอตั้งลำได้เหมือนเหมือนนิ่ง พอก้อนที่สองปานี้เขานั้นคงเข้าเรือนหอสมใจเหมือนว่าแข็งเกินไป
ป่านนี้เขานั้น คงเข้าเรือนหอสมใจ แต่ตัวเมายืนร้องไห้ช้ำใจอยู่ที่สถานี
เสียงต้องเศร้าแววตาต้องสื่อ แต่ปรากฏว่าเหมือนเรามั่นใจแล้วมันเลยแตะแล้วผ่าน ไม่ได้ผิดแต่เสียดายน่าจะเพราะกว่านี้ ส่วนจุดอื่นๆทำได้ดีครับ ทำได้ดีมากๆครับต้องวัดที่กุ้งแล้วครับผม